รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 2 นายไพโรจน์ พาสีราช ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่แจ
ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป นายไพโรจน์ พาสีราช ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษาปริญญาโท บริหารการศึกษา สถานที่ปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านสี่แจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ชั่วโมงการสอน 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ บทบาทหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าพเจ้าบังคับบัญชาข้าราชการครูโรงเรียนบ้านสี่แจ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 มีข้าราชการครูจำนวน 9 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีจำนวนทั้งสิ้น 13 คน บริหารกิจการของโรงเรียนให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยดำเนินตามวิสัยทัศน์และพันธกิจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของโรงเรียน ตอนที่ 2 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการศึกษา มีการกำหนดรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการศึกษา Four Corner Model ดังนี้ F. Finance การบริหารงานงบประมาณ O. Office in General การบริหารงานทั่วไป U. Unity of Individual การบริหารงานบุคคล และ R. Relate to Academic การบริหารงานวิชาการ
1.1 จัดระบบประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้กำหนดให้เป็นหลักการสำคัญในการทำงานตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ มีการวางแผนดำเนินงานเป็นลายลักษณ์อักษร ได้จัดทำมาตรฐานคุณภาพระดับโรงเรียน และสอดคล้องกับมาตรฐานของหน่วยงานต้นสังกัด 1.2 กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ โรงเรียนได้มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน มีการกำหนดทิศทางการพัฒนาโรงเรียน มีแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการจัดทำแผนภูมิการบริหารโรงเรียน มีการกำหนดหน้าที่รับผิดชอบและมอบหมายงานอย่างชัดเจน วิสัยทัศน์ ภายในปี 2564 โรงเรียนบ้านสี่แจมีระบบบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม เน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม นำสามัคคี กีฬาเด่น เป็นคนขยัน อดทน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดออม มีคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของชาติ และสร้างโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ พันธกิจ 1. บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน 2. ประสานสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ระดมทรัพยากรทุกภาคส่วน 3. นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 4. เร่งรัดการจัดการเรียนรู้ให้มีมาตรฐานการศึกษาของชาติ เป้าประสงค์ 1. เพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดคุณธรรมตามหลักศาสนาและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อให้ผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ 4. เพื่อให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ 2.1 บริหารการพัฒนาหลักสูตร มีการดำเนินการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อจัดทำหลักสูตรตามองค์ประกอบของหลักสูตรโรงเรียน มีการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และนำไปใช้การจัดการเรียนการสอน มีคณะกรรมการการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ หลักสูตรโรงเรียนที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการนิเทศภายในกำกับติดตาม ประเมินผลหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง 2.2 บริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ มีการให้ความรู้ครูในการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีหน่วยการเรียน ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2.3 จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศเป็นลายลักษณ์อักษร มีการนิเทศแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการอย่างน้อยภาคเรียนละ2ครั้ง มีการนำข้อมูลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาในโรงเรียนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น 2.4 จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ มีการรวบรวมระเบียบเกี่ยวกับการวัดและการประเมินผลการเรียน ได้กำหนดแนวปฏิบัติและปฏิทินปฏิบัติงานเกี่ยวกับการวัดและการประเมินผลเป็นลายลักษณ์อักษร 2.5 บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีการใช้สื่อ ICT เพื่อการบริหารจัดการ มีระบุในแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการของสถานศึกษา 3. ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 บริหารจัดการงบประมาณ งานการเงินและทรัพย์สิน มีการจัดทำหลักฐานการเงินและการบัญชีเป็นปัจจุบัน ได้จัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน สมุดเงินสด มีหลักฐานการเงินนอกงบประมาณแต่ละประเภท มีหลักฐานในการจ่ายเงินงบประมาณ มีการจัดทำรายงานคงเหลือประจำวัน ณ วันสิ้นเดือน 3.2 บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีการบันทึกประชุมประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอ มีเอกสาร สื่อต่างๆ ให้ครูได้ศึกษาปฏิบัติงาน พร้อมทั้งส่งเสริมในการอบรมทั้งในและนอกระบบ ให้ครูเข้าร่วม เพื่อพัฒนาวิชาชีพของตนเอง และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่ดีมีคุณภาพอย่างมากยิ่งขึ้น 3.3 บริหารจัดการอาคารสถานที่ มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนสะอาด สว่าง อากาศถ่ายเทสะดวก ปลอดภัย จัดบรรยากาศภายในอาคารเรียนสะอาดร่มรื่น สะดวกปลอดภัยสวยงาม 3.4 บริหารจัดการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมระเบียบแนวปฏิบัติทางราชการเกี่ยวกับงานกิจการนักเรียน มีการจัดทำแผนงานกิจการนักเรียน มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบงานกิจการนักเรียน 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ การวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา การจัดทำข้อมูลและสารสนเทศ มีการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการจัดทำกระบวนการ PLC และการเรียนรู้ด้วยตนเอง การฝึกอบรมต่างๆ ตอนที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ด้านการปฏิบัติตน รักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านความประพฤติในการรักษาวินัย การสนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีจิตสำนึกสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม เข้าร่วมกิจกรรมของสังคม บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ครู และบุคลากรทางการศึกษา 2. ปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบกฎหมายทั้งนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 3. มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ และอุทิศเวลาให้ราชการโดยไม่ยึดติดวันเวลา 4. มีจิตสำนึกที่ดีมุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ บริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อให้นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา สร้างความรู้ รัก สามัคคี ในหมู่คณะให้เกิดในหน่วยงาน ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ ผลการทำงานที่เกิดกับครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณครูสุริยา สวงศิริ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 1 ผลการพัฒนาตนเอง นายไพโรจน์ พาสีราช ผ่านการอบรมพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพด้วยระบบออนไลน์ ได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้าร่วมโครงการวิจัยเพื่อเพิ่มความมุ่งมั่นนักเรียนยากจนพิเศษ และติดตามเพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ตามมาตรการเงินอุดหนุนอย่างมีเงื่อนไข ได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค